คุณเคยได้ยินเรื่องราวของดาบที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นดาบต้องสาปไหมครับ ดาบที่ขึ้นชื่อว่ากระหายเลือด สถิตด้วยวิญญาณปีศาจและนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมแก่ผู้ครอบครอง ดาบที่แม้แต่ซามูไรผู้เกรียงไกรยังหวาดกลัว วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานของดาบมุรามาสะ ดาบที่ไม่ได้เป็นแค่เหล็กกล้าคมกริบ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นให้เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ชื่อมุรามาสะไม่ได้หมายถึงดาบเพียงเล่มเดียว แต่เป็นชื่อของตระกูลช่างตีดาบอันโด่งดัง ที่รุ่งเรืองในยุคเซนโกคุ หรือยุคแห่งสงครามกลางเมืองของญี่ปุ่น แต่ชายผู้เป็นตำนานที่เริ่มต้นทุกอย่าง คือเซนโกะมุรามาสะ ผู้ซึ่งชีวิตของเขาลึกลับ พอๆกับชื่อเสียงดาบของเขาเอง ข้อมูลเกี่ยวกับมูรามาสะนั้นน้อยนิดมาก ไม่มีบันทึกชื่อจริง หรือแม้แต่สถานที่เกิดที่ชัดเจน นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ เชื่อว่าเขาเกิดในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบห้า ราวๆ ปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเอ็ด ในยุคที่ญี่ปุ่นเต็มไปด้วยความขัดแย้งและหนองเลือด ว่ากันว่าชีวิตของมูรามาสะเต็มไปด้วยความโชคร้าย เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน เย่อหยิ่ง ขี้อิจฉา และมีความทะเยอทะยานอย่างร้ายกาจทำให้ความรู้สึกด้านลบและความก้าวร้าวของเขายิ่งพุ่งสูงขึ้น บางครั้งจิตใจของเขาก็แปรปรวนไปจนถึงขั้นเสียสติ กลายเป็นคนกระหายเลือด และต้องการล้างแค้นต่อชีวิต เนกิชิ ซิซุเอะ ผู้เขียนหนังสือมิมิบุโคร ซึ่งเป็นแหล่งรวมตำนานหลาย ๆ เรื่อง เล่าว่ามูรามาสะมักจะไปเยือนสมรภูมิรบที่เพิ่งจบไป เพื่อรวบรวมเศษโลหะและซากดาบคาตานะ เขาจะไปยังสถานที่เปลี่ยวร้าง มืดมิด มักจะรายล้อมไปด้วยบรรยากาศแห่งความเศร้าโศก เช่นวิญญาณ หรือสถานที่ที่มีคนตาย และที่นั่นเองที่เขาจะเริ่มต้นสร้างดาบคาตานะมูรามาสะในตำนาน ดาบที่เปี่ยมไปด้วยวิญญาณปีศาจ เขาใช้เวลาเป็นหลายวัน หลายเดือน หรือหลายปีในการสร้างดาบแต่ละเล่มจนแล้วเสร็จ หากจะอธิบายดาบมุรามาสะสั้นๆก็คงต้องบอกว่าคมกริบและแข็งแกร่งครับ ดาบมุรามาสะมีคมที่เฉียบคมอย่างยิ่ง เหมาะสำหรับการฟันและตัด นี่คือปรัชญาในการตีดาบของมุรามาสะที่เน้นการใช้งานจริง และประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก ดาบของเขาจะไม่มีการตกแต่งที่วิจิตรบรรจง สิ่งสำคัญคือประสิทธิภาพในสนามรบ มูรามาสะเขาใช้ความต้องการของนักรบในยุคเซนโกคุที่โหดร้าย ซึ่งการอยู่รอดของซามูไรขึ้นอยู่กับความสามารถในการต่อสู้อย่างแท้จริง แล้วทำไมดาบที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ถึงได้ชื่อว่าดาบต้องสาปล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับตระกูลโทกุกาวะ ซึ่งต่อมาได้ขึ้นมามีอำนาจและปกครองญี่ปุ่น เหตุการณ์แรกที่เริ่มต้นคำสาปก็คือ เหตุการณ์มูริยามะคุซุเระในปี หนึ่งห้าสามห้า มัตสึไดระคิโยยาสึผู้นำตระกูลมัตสึไดระ ซึ่งต่อมาคือตระกูลโทกุกาวะ ถูกลอบสังหารโดยอาเบะ มาซาโทโยะผู้ติดตามของเขาเอง ด้วยดาบที่มีชื่อว่าเซนจูมูรามาสะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดในอำนาจและอิทธิพลของตระกูลที่เพิ่มขึ้น เหตุการณ์ต่อมาคือการเสียชีวิตของมัตสึไดระฮิโรทาดะในปี หนึ่งห้ ห้าสี่เก้า หลังจากการจากไปของคิโยยาสึบุตรชายของเขาฮิโรทาดะก็ขึ้นเป็นผู้นำตระกูล แต่ฮิโรทาดะ
ขึ้นชื่อเรื่องความหวาดระแวง
และไม่ไว้วางใจผู้ติดตามของตนเอง และในที่สุดเขาก็ถูกอิวามัสึฮาชิยะซามูไรคนหนึ่งในตระกูลลอบสังหาร และว่ากันว่า ดาบที่ใช้สังหารก็คือดาบมูรามาสะ เหตุการณ์ต่อมาคือการประหารชีวิตโทคุกาวะโนบุยาสึในปี หนึ่งห้าเจ็ดเก้า โนบุยาสึบุตรชายคนโตของโทคุกาวะอิเอยาสึถูกกล่าวหาว่าสมคบคิดกับตระกูลทาเคดะ และถูกบังคับให้กระทำเซปปุคุหรือการคว้าน